ไปหน่อยก็เลยทำให้เกลี่ยสีเหลืองกับแดงยากขึ้นเราเลยต้องคอยเติมสีแดงกับสีเหลืองไปพร้อมๆกันนะคะ
เรา
เพื่อให้เกลี่ยง่ายกลืนกันค่ะ
และ
แต่ดีหน่อยนะคะ เจ้าตัวสี Master Art เนื้อสีเขาละลายน้ำได้ดี
แล้วเจ้าตัวสีน้ำเทมพาร่าเป็นสีน้ำกึ่งโปร่งแสงด้วยนะคะ
ทำให้ภาพสีสดไม่ drop ลงหลังแห้งหรือเทคนิคง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือลงสีอ่อนไปทั้งหมดแล้วค่อยมาทับสีเข้มทีหลังนะคะ จะได้ให้สีแก้ง่ายสิ่งสำคัญเลยคือสีน้ำจะไม่ใช้สีขาวเราต้องเว้นไฮไลท์แบบนี้เองนะ
ขึ้น
สีน้ำระบายทีละจุดต้องรอให้แห้งก่อนค่อยเติมนะคะ ไม่งั้นสีมันจะปนกันแล้วฟาลืมบอกเลยว่าฟาเดินเข้าไปคุยกับอาจารย์เรื่องสีด่างด้วยนะ
แล้ว
เพราะว่าตอนที่ฟาดูอาจารย์สอนนะคะ สีมันก็จะค่อยๆผสม หรือว่ามันก็มีความด่างอยู่อีกอย่างหนึ่งเลยคือฟาเป็นประเภทที่แบบว่า
อีก
perfectionist อะทุกคนฟาเลยชอบกังวลเรื่องจุดเล็กๆ
ฟา
แต่สิ่งที่ได้คำตอบมาคือการด่างบางจุดอะมันเป็นเรื่องปกติของสีน้ำนะทุกคนมันไม่ได้เรียบเนียนไปตลอดนะฟาเข้าใจถูกไหมน่าจะใช่นะงานเสร็จจะรู้สึกว่าสีสดชัด
หลัง
เวลาแห้งสีไม่ drop ลงด้วยนะคะ แถมเสร็จคือผลงานสวยมาก